หาหมองลงบ่ได้เลยพี่นุชน่ะ บ้านก็หนาว เพิ่นเปิดประตูเปิดเข้าเปิดออกไหมพี่น้อง อาญะเลยพุ่นอ่ะ เห็นบ่ข้างหลังอ่ะ อืม แล้วเพิ่นก็สิอันใส่ซิงค์ใหม่ค่ะเห็นบ่ซิงค์น่ะพี่มุตีมื้อซิงค์อะไรนั่นแล้วล้างถ้วยใหม่ อันใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อุปสรรคหลายเนาะค่ะเนาะ มาดูกันว่าหลังจากพี่นุชเลิกเรียนมา กลับบ้านมาเกิดอะไรขึ้นคะ ไอ้ยะ เต็มอาดหลาดเลยพี่น้อง โอ้ เฮ็ดหยังละเท่าฮะ เฮ็ดหยังละอ้ายโอ๊ต จะเฮ็ดหยังนี่ ฮะ
Det er bra når du blir ferdig med den. Snart ferdig.
<laughs>
Ja, det blir bra.
สิ่งอันใหญ่กว่าเก่าค่ะ อืม เพิ่นเอาไม้ออกค่ะเนาะ เพิ่นเอาไม้ออก
Nicest sink in the town, I think.
อืม <laughs> อืม
Big one.
อาญะมองเฮ็ดกับข้าวบ่มีเลยพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่น relaxing เพิ่นว่า Stor magen min Vad kan göra?
Stormage?
โย
Nei.
อายะเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งโต๊ะ โต๊ะอัน โต๊ะไอ้ที่พี่นุชนั่งขึ้นไลฟ์สด บ่มีหม้องลงไลฟ์สดเลยก็ยังว่า
Nei, men det skal justeres, vet du. Den er ikke helt ferdig ennå.
หยอด่ะ โอ้มา
Den er ikke helt ferdig ennå, vet du.
มันตัด ตัดได้ perfect ได้คันพี่นุชตัดคือสิบ่ได้เลี้ยวละงังเนาะ เนาะเดี๋ยวมาใหม่นะพี่น้องแล้วเนาะ เฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเองก็ประหยัดค่าแรงอีกหลายพันเลยพี่น้อง ไปซื้ออันนี้อย่างเดียวนี่ซื้อ นี่อันนี้อย่างเดียวนี่เป็นหมื่นหมื่นกว่า ไปจ้างค่าแรงอีกสามสี่พัน ห้าพัน เขาเว้าเท่าไรก็ต้องให้เขาเนาะค่ะเนาะอันนี้เฮาเฮ็ดเอง ทุนแห้งไปตั้งว่าห้าหกพันนะพี่น้องเนาะสสิแล้ว ไม่ซับซา Be careful.
Sånn.
อุ้ย ตัดเลย โอ้ยตัดผิดบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ แต่ละมังมันใหญ่เนาะอ่างมันใหญ่ ถ่ายไว้แต่เบิ่งเองพี่น้องนะอนาคตอีกสิบปีว่าเออสามีเพิ่นจั่งใดเนาะ ถ่ายไว้แต่เบิ่งเองเป็นความทรงจำเนาะความดีของเพิ่น เกิด อนาคตข้างหน้าผู้ใดไปก่อนเนาะเราสิได้กลับมาเบิ่งกันเออมันเป็นความมันเป็นความที่ว่า ภูมิใจเนาะที่ว่าเออเราเฮ็ดเองเรา ในชีวิตเราผ่านอิหยังมาแหน่เนาะ ครัวเนี่ยเปลี่ยนก็สิได้อีกประมาณพู้นเดะสิบกว่าดูแลดีสิบห้าปีถึงยี่สิบปีเดะสิบอกให้ครัวนี่ ถ้าบางคนอาจสิโดนกว่านั้นเนาะสำหรับคนที่ว่า จั่งใดเดะ ดูแลดีดีก็ประมาณสิบห้าปีพู้นเนาะเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง เฮ็ดไปเพิ่นก็ดูดฝุ่นไปเนาะพี่น้องมันก็สะอาด มาเพิ่นเอาอ่างลงเหรอ ไปเข้าไปเบิ่งอ่างกัน
Ja, det er bra.
You fix Chala?
Hæ?
The fix?
Ja.
You can't be wrong, Chala.
Need to take a little bit more here now then, you know.
Where?
This part.
Okay. อืม เพิ่นตัดหลุมเลย ตัดหลุมเอากระมังเอากระมังล้าง ซิงลงเนาะตัดหลุมซั่นว่า เพิ่นว่าต้องตัดนี่ออกโอ้ไม่ง่ายพี่น้องเด้อ ตัดนี่ออก นะเพิ่นวัดแล้ว โอ้ยอันนี้งานผู้ชายล้วนๆเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานในเรือเนาะเรือเยอรมันเรือเยอรมันเหรอเรืออันท่องเที่ยวใหญ่ๆที่เห็นในนอร์เวย์ล่ะค่ะที่เขาท่องเที่ยว ที่บรรจุคนได้คนหลาย หลายพันคนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นคน แผนกแผนกเพิ่นอยู่ประมาณมีอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยคนค่ะเนาะ มันสิเป็นแผนกแล้วก็หลายหัวหน้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแผนกที่ว่าพี่นุชแฟนพี่นุชเฮ็ดงานอยู่ ประมาณสี่ห้าร้อยคนค่ะเนาะ เพิ่นเป็นคนที่ว่าพะวายงานเบิ่งงานเนาะ ความละเอียดของงานเนาะมันเป็นหมวดหมู่ไปเนาะค่ะเนาะ คือจั่งพี่ยูนั่นล่ะ ก็มีหนึ่งพันสี่พันเนาะ ตัดผิดบ่ได้เด้พี่น้องใส่ลงไปตัดผิดก็ตายต้องแม่นเนาะ ตัดผิดบ่ได้เด้ ใส่ลงไปแล้วก็เจาะหูนี่ เจาะกัน เนี่ยก็ปลาชลาโอ้เฮ็ดตั้งแต่เที่ยงเลยพี่น้องนี่เฮ็ดเอง เนี่ยเพิ่นเอานี่ใส่นี่ตะกี้มันเป็นไม้ค่ะนี่นี่ตะกี้มันเป็นไม้มันเริ่มเก่าแล้ว มันเริ่มแบบว่าน้ำลงค่ะเนาะน้ำมันลงไม้มันเริ่มดำห้อยน้ำ Veldig fint, da.
Ja.
Fine.
Ja, blir bra.
Ja.
Godkjent.
อืม
Ok. Godt å vite.
เนี่ยเพิ่นก็ใส่ซิงค์ใหม่ซิงค์ล้างถ้วยตะกี้มันตะกี้มันแค่ครึ่งเดียวเนาะมีขนาดนี้อันนี้นี่อันแค่เท่านี้ครึ่งหนึงนี่อันใหญ่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสิแล้วเนาะมันก็เป็นโมเดิร์นตะกี้มันเป็นไม้ไม้แบบแค่นี้ไม้แบบนี้ค่ะเนาะไม้มันเริ่มเก่าแล้วก็เลยเปลี่ยนนะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนสิแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นออกไปพักสูบบุหรี่ อืม The lock <laughs> แย่นะ อันเก่าอยู่ข้างนอกค่ะเพิ่นเอาไปวางไว้ข้างนอกเต็มอยู่ นะแม่นแต่ชะละ นี่นี่นี่อันใหม่อันเก่าค่ะเพิ่นเอามากองไว้หน้าระเบียง เริ่มหนาวแล้วพี่น้องโอ้ยนี่ระเบียงบ้านพี่นุช คริสต์มาสมากนะคะเนาะเพิ่นก็ติดไฟเนาะ อันนี้อันเก่าค่ะนี่ บ่อน้ำมันลงค่ะนี่น้ำมันลงมันเริ่มลายแล้วนะคะ แต่สำหรับบ้านเฮาก็ยังดีเด้อค่ะเนาะบ้านเฮายังใช้งานได้บ้านเฮาอยู่ สุดยอดค่ะไม้นี่ก็บ่ถิ่มเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันสิบกว่าปีแล้วได้เวลาเปลี่ยนแล้ว เนาะ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะเนาะ ไฟก็เริ่มติดสวยนะพี่น้องเนาะ ชีวิตคู่ สิ่งที่เรา ได้ทำร่วมกัน เก็บภาพเหล่านี้ เอาไว้ในความทรงจำนะคะเมื่อวันใดวันหนึ่งคนใดคนหนึ่งจากไป เราก็ยังได้เห็น รอยนิ้วมือนะคะ น้ำพักน้ำแรงที่เรา ได้ทำขึ้นมาเองกับมือ มันเป็นความภูมิใจที่เราได้ทำเองค่ะ